ฮัลโหลครับวันนี้เราจะมา cast เกม เอ ซี อี หรือว่าชื่อย่อไม่รู้เหมือนกันอะ เอ โอ เอส หรือ เอ ซี อี ผมจะชอบเรียกว่า เอ โอ เอส นะ โอเค เราจะมา cast กันนะ ไปครับ อยู่ทีมเขียว sniper เป็นปืนที่ผมถนัดมาก ping สามร้อยวันนี้เราที่โลต้องทำคะแนนปั๊มครับ อืม โอเค เราต้องยิงสีฟ้านะ กด map เพื่อดูแผนที่ โอเค เฮ้ยด้านล่างไม่เกี่ยวนะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้ย โอ้ปืนกลกับสไนอะคิดดูดิ เอ็กช็อตเฮ้ยเอ้ยเอ้ย มันเห็นเออไกลไป ถ่ายแล้วก็ตกเนาะทางนี้ครับ เมื่อกี้ผมไปทางไหนผมก็ไปทางนั้น แล้วเราวิ่งตรงเด็กขาด ก็หยิบระเบิดแล้วปาขึ้นไปหนึ่งนัด ปาผิดคาดเฉยแล้วเล่นงานทำจะกลัวอะไรไป เอ้ย เอ้ย ระวัง โอ้เฮ้ออยากรู้เนี่ยมันมาจากไหน ไม่ใช่ตรงหน้าแน่เลยอะที่เรารู้ๆอะอืม เดี๋ยวผมจะบุกทางนั้นเองก็ได้ ตอนนี้ ที่เราจะมีให้ระวังข้างๆนะ ไม่ได้แดกครับ ได้ไปแล้วเดิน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 ด้านบนครับระวังเลย ตรงนั้นก็มี มันระวังหลายที่โอ้ยวิ่งกลับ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  เพื่อนเราโดนเอ็กช็อตครับเราต้องเอียงขวาเอียงซ้ายอืมเออเฮ้อมันโดนแล้วนี่ว่ะ มันเป็นสาเหตุเพราะอะไรกันนะ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ให้บอกไม่บอกไม่บอกนี่เพราะยังไม่โตไม่โตไม่โต ต้นกำเนิดของโกโก้คัน มันจะระเบิดเป็นโกโก้คัน เอาไม่มี เมื่อกี้ผมรู้แล้วว่ามัน ก็คือด้านบนนั่นเองนะครับ โอเค ไปครับ ต่อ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  ไม่เอาไม่เอาไม่ให้บอก อืม ฮ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมคิดได้สี่ตัว จะ see you okay goodbye โอเคแล้วไปทางนี้ครับ หรือไม่ก็ จะขึ้นอะไรก่อนสักอย่างนี่แหละ เราจะไป เฮ้ยไปทางนั้นมันเห็นแล้วครับมันเห็นแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่ให้แม่บอก ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เฮ้อ อีกสามตัวเราจะจบคลิปแบบ ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เพราะยังไม่โตไม่โตไม่โต โมเดลชุดใหญ่ฮะ โอเคครับ เล็งครับ หยิบปืนแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยแอบกัน แอบกันแอบกัน หยิบระเบิดมาแล้วก็ปาไปครับ มาทำอะไรตรงนี้ครับ มึงเออ มาทำอะไรกันน่ะ แหมไม่ชวนเลยนะ อืมแม่งหาสัตว์ เตรียมสไนแล้วก็ อืม มันคือด็อกเตอร์สไนเปอร์ใช่ไหม แม่งฆ่าไปแล้ว ตรงนั้นนั่นเอง What the fuck ลิงครับตรงนี้ ฮะ มันมีหลายคนนะ เอ็ม อาร์ มิเตอร์ดิ หรือปืนกลนะแล้วก็ยิง อีกหนึ่งตัวเราจะจบคลิป ตึ๊ดตึ๊ดเอ้าเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ให้บอกไม่บอกไม่บอก เพราะยังไม่โตไม่โตไม่โต หรือว่าจะเอาแค่นี้ดีวะ เป็นไง ทางตรงทางตรง อืม ตรงนั้นแบบ จะโดนอยู่แล้วเฮ้ออ้าวคะนั้นขอ C U I K แค่นี้ครับไม่ไม่ไหวแล้ว